السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ครับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาผู้มีอีหม่านที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นเลยขอสั่งเสียตัวกับผมเองและก็พี่น้องทุกๆท่านที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ณที่นี้ให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งให้กับเราในภายภาคหน้า และให้เรานั้น สำนึกรู้คุณในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้เราเป็นเนียมะห์ นั่นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ไปอีกวันหนึ่งในเดือนที่มีความประเสริฐอย่างมากและเป็นช่วงสุดท้ายของเดือนที่มีความประเสริฐเช่นเดียวกัน เดือนรอมฎอนเปรียบเสมือนโบนัสชิ้นใหญ่ให้กับเราในรอบปีให้เราเนี่ยตักตวงเก็บเกี่ยวความดีในรอบปี และยังมีซุปเปอร์โบนัสอีกที่อยู่ในเดือนนี้ก็คือใน10คืนสุดท้ายที่มีคืนอัลกอดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าคอยรุมมิลอัลฟิชะห์มันดีกว่าพันเดือนมันดีกว่าตั้ง80กว่าปี83ปี มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเราฉะนั้นแล้วเราอย่าได้ลืมในการที่เรานั้นจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแล้วก็ให้เรานั้น สำนึกรู้คุณและก็ขอดุอาต่อพระองค์เนี่ยให้มากๆเพราะว่าการที่เราขอดุอาใน เดือนนี้นั้นในสภาพที่เราอยู่ในผู้ที่เป็นผู้ที่ถือศีลอดนี้เป็น ในสภาพที่ดุอาของเรานั้นจะถูกตอบรับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าซะลาทะตุล ลาตุรัดดุดะวาฮุม บุคคลสามประเภทด้วยกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ผลักไสไล่ส่งดุอาของเขานั่นหมายถึงดุอาของเขาจะเป็นที่ตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออัสซออิมก็คือผู้ที่ถือศีลอด และประการที่สองก็คืออัลอิมาม อัลอาดิลก็คือผู้นำที่ทรงคุณธรรมที่มีความยุติธรรมแล้วก็ประเภทที่สามก็คือผู้ที่ถูกอาธรรมฉะนั้นแล้วหนึ่งในนั้นเราจะเห็นได้ว่าผู้ที่ถือศีลอด เราทุกคนผมเชื่อว่าในที่นี้เราถือศีลอดกันทุกคนดุอาของเรานั้นจะเป็นที่ตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบวกกับการที่เราได้อยู่ในวันที่เป็นวันที่ประเสริฐที่สุดในรอบสัปดาห์นั่นก็คือวันจุมอะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าจะมีช่วงเวลาอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่บ่าวคนหนึ่งขอดุอาต่อพระองค์ พระองค์จะไม่ผลักไสไล่ส่งดุอาของเขานั่นหมายถึงดุอาของเขาจะเป็นที่ตอบรับนั่นก็คือช่วงท้ายของวันศุกร์ก็คือช่วงระหว่างอัสรีจนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าฉะนั้นแล้วสองสาเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าดุอาของเราจะเป็นที่ตอบรับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเพิ่มขึ้นขอให้เรานั้นขอดุอาให้มากๆให้กับตัวของเราเองให้กับครอบครัวของเราให้กับชุมชนของเรา ให้กับ คนที่เรารักโดยเฉพาะและก็เหนืออื่นใดเราอย่าได้ลืมพี่น้องของเราผู้ที่ได้ถูกอาธรรมในทุกๆที่ไม่ว่าจะปาเลสไตน์ก็ดีให้เรานั้นขอดุอาอย่าลืมขอดุอาให้กับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดุอาของเรานั้นเป็น ดุอาจะเป็นดุอาที่มุสตะญับในสภาพที่เราอยู่กันอยู่ทุกวันนี้ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเราได้อยู่ใน ช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนอยู่ในช่วงสุดท้ายของการที่เรานั้นจะถือศีลอด เมื่อไม่นานเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเรายังนับถอยหลังยังดีใจในการที่รอมฎอนเนี่ยจะมายังเรา ปิติยินดีว่ารอมฎอนจะมาถึงแล้วอีก10วันอีก9วัน อีกวันหนึ่งเรายินดีแต่รอมฎอนผ่านไปแล้วถึง28วัน27วัน27วัน28วันเนี่ยเราได้อะไรกับรอมฎอนเราอยู่ในช่วงสุดท้ายในช่วงที่เป็นช่วงที่ประเสริฐที่อย่างที่บอกในข้างต้นว่ามีคืนที่ประเสริฐที่จำเริญที่สุด อยู่กับเราเนี่ยเราได้ขนขวายต่อมันหรือเปล่าและเราได้เติมเต็มในสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่ให้เรานั้นถือศีลอด ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง เราแน่นอนทุกคนครับเราไม่ได้ถือศีลอดเพราะว่าเราไม่มีความสามารถในการที่จะรับประทานอาหารไม่ว่าจะไม่มีความสามารถในการที่จะมีอาหารแน่นอนครับเราทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีอาหารอยู่เต็มตู้เย็นมีอาหารกินอยู่ที่บ้านมีความสามารถในการที่จะหยิบจับในการที่จะกินมีความสามารถในการที่จะฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ในเดือนเดือนอื่น แต่เราเลือกในการที่เราจะปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้เราในเดือนเดือนนี้เดือนเดือนอื่นเราอาจจะเคยเป็นผู้ที่สูบบุหรี่อยู่เดือนเดือนอื่นเราอาจจะเป็นคนที่ ยกไก่ชนไปตีอยู่เดือนเดือนอื่นเราอาจจะฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แต่เดือนเดือนนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เอาการถือศีลอดเนี่ยมาขวางกั้นเราระหว่างเราและก็ความกระทำการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วเราจึงจะต้องรู้ในสิ่งที่เป็นเป้าประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำหนดให้เรานั้นถือศีลอดว่าพระองค์ต้องการสิ่งใดต่อเราทุกคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยาม กะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายนั่นหมายถึงพวกเราที่ศรัทธามั่นว่าพระองค์เป็นเจ้าศรัทธามั่นว่าพระองค์เป็นผู้ที่สมควรที่จะได้รับการสักการะที่แท้จริงแต่เพียงผู้เดียว กุติบะอะลัยกุมุสซิยามการ บทบัญญัติในการถือศีลอดเนี่ยได้ถูกบัญญัติไว้สำหรับพวกเจ้าแล้วเสมือนกับการที่มันได้ถูกบัญญัติมาก่อนหน้าพวกเจ้านั่นหมายถึงกลุ่มชนก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการถือศีลอดแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันและตรงนี้นักวิชาการได้บอกไว้ว่าการที่มีบทบัญญัติใดบทบัญญัติหนึ่งหรือว่าการสั่งเสียใดคำสั่งเสียหนึ่งที่อยู่ก่อนหน้าอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมันยังหลงเหลืออยู่ในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นมันบ่งบอกถึง บทบัญญัตินั้นคำสั่งเสียนั้นมันยิ่งใหญ่และมีการตอบแทนอย่างมาก เราจะเห็นถึง ความยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของการถือศีลอด นั่นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ประตู Soawan บานหนึ่งจากบรรดา ทั้งหมด8บานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พิเศษ ไว้สำหรับผู้ที่ถือศีลอดโดยเฉพาะนั่นก็คือประตูอัรรอยาน และการถือศีลอดยังเป็นอิบาดะห์เดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าพระองค์จะตอบแทนด้วยกับตัวของพระองค์เองในหะดีษกุดซีบทหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ากุลลุอาบนีอาดัมละฮูหรือว่าบางริวายะห์บอกว่ากุลลุอาบนีอาดัมยูฎออะฟุอัลฮะซะนะตุอิลาอัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮาอิลามิอะอิลาซับอิมิอะ ดิอฟิน ทุกๆการงานของลูกหลานอาดัมนั่นหมายถึงพวกเรามันเป็นของเขาหรือว่า มันจะถูกทวีคูณตั้งแต่1ความดีเนี่ยมันจะได้ทวีคูณไปถึง10ความดีจนถึง700ความดีด้วยกัน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอิลลัสโซมอิลลัสซิยามเว้นแต่การถือศีลอดเท่านั้นที่มันจะไม่ได้อยู่แค่10ถึง700ความดีนั่นหมายถึงว่ามันอาจจะมากกว่า700ด้วยซ้ำเพราะว่าพระองค์ได้บอกอะไรต่อพระองค์ได้บอกว่าฮุวะลี มันเป็นของข้ามันเป็นการนิสบะห์ไปยังพระองค์มันเป็นบ่งบอกถึง อามันอิบาดะห์นี้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ว่าอานะอาจซีบีฮีและข้าจะเป็นผู้ที่ตอบแทนด้วยกับตัวของข้าเองนั่นหมายถึงพระองค์จะตอบแทนด้วยกับ สิ่งที่พระองค์เนี่ยดูว่าเหมาะสมสำหรับคนคนนี้ว่าเราเนี่ยได้เติมเต็มสิ่งที่เป็นการถือศีลอดของเราเนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง ฉะนั้นแล้วเราจึง จะต้องมาดูถึงเป้าหมายในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้บัญญัติไว้ที่พระองค์ลงท้าย อายะห์ได้ข้างต้นนั้นด้วยกับว่าละอัลละกุม ตัตตะกูลเพื่อที่ว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้มีความยำเกรง เพื่อที่ว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้มีความยำเกรงและพระองค์เนี่ยยังกล่าวต่อ อายะห์ในเรื่องราวของการถือศีลอดเนี่ยไปประมาณ5อายะห์และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงท้ายด้วยกับว่ากะซาลิกะยุบัยยินุลลอฮุอายาติฮิลินนาซิละอัลละฮุมยัตตะกูล ดังกล่าวนี้มันเป็นอายะห์มันเป็นองค์กรของพระองค์ที่มา เพื่อมนุษย์และก็ละอัลละฮุมยัตตะกูลพระองค์ลงท้ายอายะห์ในเรื่องราวของการถือศีลอดด้วยกับเน้นย้ำให้เรารู้อีกว่าละอัลละฮุมยัตตะกูลเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้มีความยำเกรงฉะนั้นแล้วเราจะต้องมาเรียนรู้กันจะต้องมารู้ให้ได้ว่าความยำเกรงเนี่ยมันคืออะไรเราจะได้ทำตัวของเราเนี่ยให้อยู่ในจุดประสงค์ในเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยถือศีลอด ความยำเกรง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เคยสั่งเสียไว้ตั้งแต่ชนก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างที่บอกข้างต้นคำสั่งเสียได้คำสั่งเสียหนึ่งที่มันอยู่ก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยและในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่เนี่ยมันบ่งบอกถึงคำสั่งเสียนี้มันยิ่งใหญ่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในโองการหนึ่งว่าวะลิลลาฮิมาฟิสซามาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ต่อของพระองค์ต่อเพียงผู้เดียววะละกอดวัศซัยนัลลซีนะอูตุลกิตาบและพระองค์เนี่ยได้สั่งเสียต่อกลุ่มชนที่มีคัมภีร์มายังพวกเขาไม่ว่าจะเตารอตอินญีลซะบูตซุฮุบก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย วะอียากุมและเฉพาะอย่างยิ่งพวกเจ้านั่นหมายถึงว่าคำสั่งเสียเนี่ยยังอยู่ในอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกันอะไรล่ะครับอานิตตะกุลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดจึงบ่งบอกถึง คำว่ายำเกรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนักแน่นมันเป็นสิ่งที่เป้าประสงค์ที่มันใหญ่ที่เราเนี่ยควรที่จะทำตัวของเราเนี่ยให้อยู่ในเป้าประสงค์อันนี้เราจะต้องมารู้ถึงความหมายของคำว่ายำเกรง ปราชญ์ผู้รู้ท่านหนึ่งอยู่ในตาบีอีนอยู่ในยุคที่ถัดจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านต้นบินฮะบีบท่านได้ให้ความหมายของคำว่ายำเกรงไว้อย่างนี้ได้บอกไว้ว่า อัตตักวา ฮิยะ อันตะมะละบิตออะติลลาห์อะลานูรินมินัลลอฮ์ยัรจู Soawan ลอฮ์วะอันตัตรุกะบิมะซียะติลลาห์อะลานูรินมินัลลอฮ์ตะคอฟุอิกอบัลลอฮ์ท่านได้บอกไว้ว่าความยำเกรงคือการที่ท่านเนี่ยจะต้องปฏิบัติเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลานูรินมินัลลอฮ์บนแสงรัศมีของอัลลอฮ์บนแสงสว่างของอัลลอฮ์แสงสว่างของอัลลอฮ์คืออะไรล่ะครับคือ อัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสองสิ่งนี้เปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่คอยส่องสว่างให้กับมวลมนุษยชาติในโลกนี้ให้เขาเนี่ยได้เห็นทางที่มันเป็นสัจธรรม อะลานูรินมินัลลอฮ์ยัรจู Soawan ลอฮ์ทำเชื่อฟังคำสั่งต่ออัลลอฮ์และจะต้องหวังต่อการตอบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าอย่างในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า มันกอมารอมฎอนนะหรือว่ามันซอมารอมฎอนนะใครที่ถือศีลอดใครที่ยืนละหมาด ในกิยามุลเลนในเดือนรอมฎอนวะฮติซาบัน อีมานันและก็ศรัทธาวะฮติซาบันและก็หวัง ในผลบุญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กๆน้อยๆให้กับเขาที่เป็นบาปเล็กๆเนี่ยให้กับเขาทั้งหมดเลยที่เคยกระทำมา ฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่า เราจะเห็นได้ว่า เราจะต้องทำความดีความหมายของคำว่าตักวาก็คือจะต้องทำความดีจะต้องศรัทธาจะต้องเชื่อมั่นทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะต้องหวังการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันวะอันตัตรุกะและจะต้องทิ้งสิ่งที่มันเป็นคำฝ่าฝืนอะลานูรินมินัลลอฮ์บนแสงรัศมีสิ่งใดที่อัลลอฮ์บอกกล่าวว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามมันเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนนบีมาบอกว่าสิ่งนี้มันห้ามทำเราจะต้องทิ้งมันด้วยเช่นเดียวกันตะคอฟูอิกอบัลลอฮ์เพราะว่ากลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นแล้วนี่จึงเป็นความหมายของคำว่าตักวาที่เป็นเป้าประสงค์หลัก ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้เกิดต่อเราเนี่ยในการที่เราเนี่ยให้เราถือศีลอดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ถือศีลอดเพราะว่าเราไม่มีความสามารถเรามีความสามารถแต่ถ้าว่าเราเนี่ยกำลังจะเติมเต็มเป้าประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกว่าละอัลละกุม ยัตตะกูละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อที่ว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้มีความยำเกรงและความยำเกรงนั้นยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคำสั่งเสียท้ายๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิต ไม่นานและสิ่งที่เป็นคำสั่งเสียท้ายๆเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่สำคัญและยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับท่านมุอาซบินญะบัล ซึ่งเป็นซอฮาบะห์คนสำคัญท่านหนึ่งที่ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยได้บอกว่า อินนีละอุฮิบบุกยามุอาซ โอ้มุอาซเอ๋ยฉันเนี่ยแท้ที่จริงฉันรักเจ้าครั้งหนึ่งท่านนบีเคยบอกกับมุอาซอย่างนี้ท่านนบีเนี่ยได้สั่งเสียกับท่านมุอาซไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอิตตะกิลลาฮัยซุมากุนตะวะอัตบิอิสซัยยะตะฮะซะนะตะตัมฮุฮาวะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮะซะนินโอ้เอะกล่าวกับท่านมุอาซว่าเจ้าจง มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเจ้าจะอยู่ณหนใดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเจ้าจะต้องมีความยำเกรงไม่ว่าจะอยู่ในที่มืดที่หลืบที่ซอกที่มุมที่สาธารณชนที่โจ่งแจ้งเจ้าจะต้องอยู่ในสภาพที่เป็นผู้ที่มีความยำเกรงวะอัตบิซัยยะและจะต้องติดตามความชั่วด้วยกับความดีเพราะว่าความดีนั้นมันจะไปลบล้างความชั่ววะคอลิกินนัสบิคุลุกินฮัสนินและจะต้องปฏิบัติจรรยามารยาทกับเพื่อนบ้านด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีฉะนั้นแล้วเราจะเห็นว่าคำสั่งเสียแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งกับท่านมุอาซก็คือ ให้เรานั้นต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดในรอมฎอนเราก็จะต้องยำเกรงนอกรอมฎอนเดี๋ยวอีก 2-3 วันเราจะต้องออก เราจะต้องไปอยู่เดือนอื่นอีก11เดือนเนี่ยเราก็จะต้องอยู่ในสภาพของผู้ที่ได้ชื่อว่าอัลมุตตะกีนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วมันจะได้เป็นเป้าประสงค์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารถนาที่จะให้เกิดกับเรา ฉะนั้นแล้วรอมฎอนนั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเราเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนแปลงต่อตัวเราเราจะต้องรู้คุณว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมันเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนถ้าเราลองมองย้อนดูเนี่ยพี่น้องของเราเนี่ยคนสนิทของเราข้างบ้านเรากี่มากน้อยแล้วที่เดือนรอมฎอนที่แล้วยังละหมาดกิยามุลเลนอยู่กับเราถือศีลอดอยู่กับเราแต่ถ้าว่าในปีนี้เนี่ยไม่ได้ มีโอกาสเหมือนกับเราในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีในเดือนรอมฎอนแห่งนี้ฉะนั้นแล้วเดือนรอมฎอนจึงเป็นสิ่งที่เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงแรกเลยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าในวันแรกเนี่ยอิซากานะอาวรุมินชะฮริรอมฎอนในวันแรกของเดือนรอมฎอนมาถึงเนี่ย ชัยฏอนเนี่ยถูกล่ามโซ่เลย ประตูนรกเนี่ยถูกปิดทั้ง7บานเนี่ยถูกปิดทั้งหมดไม่ถูกเปิดแม้แต่บานเดียวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแล้วก็ ประตู Soawan ทั้ง8บานถูกเปิดทั้งหมดไม่มีบานใดปิดเลย แล้วก็ยูนาดีมูนาดินมินัสสมะยูนาดีมูนาดินจะมีมาลาอิกะฮ์อยู่ท่านหนึ่งที่มีหน้าที่ในการคอยเรียกร้องพวกเราเนี่ยทุกๆคืนว่ายาบากิยัลคอยรโอ้ผู้ที่ปรารถนาแห่งความดีเอ๋ยอักบินจงเร่งรีบจงตักตวงจงไขว่คว้ามันเราจะเห็นได้ว่า เปลี่ยนแปลงแรกเลยวันแรกเข้ามาอัลลอฮ์ให้ประตู Soawan ถูกเปิดประตูนรกปิดชัยฏอนล่ามโซ่เป็นโอกาสทองของเราเป็นโอกาสที่ดีของเราในการที่เรานั้นจะตักตวงและก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีมาลาอิกะฮ์จึงมีหน้าที่มาคอยเรียกกับเราว่าผู้ที่ปรารถนาให้ความดีจงเร่งรีบจงตักตวงมันวยาบากิยัชชัรโอ้ผู้ที่ปรารถนาที่จะทำความชั่วในเดือนเดือนนี้อักซิรจงยับยั้งมันจงหยุดยั้งมันจงห้ามมันโดยทันทีวะลิลลาฮิอุตกออุมินันนาร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยบ่วงบ่าวของพระองค์ในทุกๆคืนในเดือนรอมฎอนเนี่ยมากที่สุด เราเห็นไหมครับเราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺเนี่ยจะลบล้างบาปทั้งหมดอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ใครก็ตามที่ถือศีลอดที่ยืนละหมาดในเดือนรอมฎอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างด้วยกับอีหม่านด้วยกับการหวังการศรัทธา การหวังการตอบแทนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะลบล้างบาปทั้งหมดในหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัน อัสศอลาวาตุลคอม อันจุมอะตุอิลันจุมอะติวัลรอมฎอนุอิลารอมฎอนะ ยุกัฟฟิรัตบัยนะฮุมา การละหมาด5เวลา วันศุกร์หนึ่งไปยังวันศุกร์หนึ่งรอมฎอนหนึ่งไปยังรอมฎอนหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปให้กับเราทั้งหมดฉะนั้นและจึงเป็น โอกาสทองที่เรานั้นจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเราจะเห็นถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้งเดือนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราอยู่เนี่ย10คืนสุดท้ายเนี่ยที่ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเนี่ยได้ถามกับท่านนบีว่าถ้าเกิดฉันรู้ว่าคืนใดเป็นคืนไลลาตุลกอดร์เนี่ยฉันจะกล่าวอะไรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอัฟฟะฟะฟุอันนี จงกล่าวว่าอัลลอฮุมมะโอ้อัลลอฮ์อินนะกะแท้จริงท่านเนี่ยแท้จริงพระองค์เนี่ยอาฟูวุนเป็นผู้ที่อภัยโทษอย่างมากตุฮิบบุลอัฟฟะและพระองค์ยังเป็นผู้ที่รักในการที่จะให้การอภัย ฟะฟูอันนีจง ขอต่อพระองค์เนี่ยให้อภัยโทษให้กับเราด้วยเถิด เราจะเห็นไหมครับก็ถ้าเกิดเราได้การอภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่เราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเดือนเดือนนี้เดือนต่อไปเนี่ยเราจะได้เป็นคนที่พัฒนาตัวเป็นคนที่ดีต่อครอบครัวของเราบอกกล่าวครอบครัวบอกกล่าวเรื่องราวศาสนาให้กับครอบครัวของเราได้เป็นโอกาสที่ดีเราจะได้เป็นผู้ที่ ครั้งหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์ที่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินขึ้นบินบัตท่านได้กล่าวว่าอามีน แล้วก็อามีนขั้นที่สองแล้วก็อามีนขั้นที่สามก็กล่าวว่าอามีนจนเสร็จสรรพเรียบร้อยลงบินบัตไป ซอฮาบะห์เนี่ยก็แปลกใจก็ถามท่านนบีว่าเมื่อสักครู่เนี่ยท่านกล่าวอามีนถึง3ครั้งเป็นเพราะเหตุใด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าอินนาจิบรีนอะลัยฮิสสลามเนี่ย อาตานีเมื่อสักครู่เนี่ยจิบรีลเนี่ยมาหาฉันและก็มากล่าวกับฉันว่ามันอัดรอกะชะฮรรอมฎอนฟะลัมยุกฟัตละ ใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ในรอมฎอนเขาเนี่ยมีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในรอมฎอนแต่ถ้าว่าอะไรครับแต่ถ้าว่าฟะลัมยุกฟัตละแต่ไม่ได้ถูกอภัยโทษ ทั้งที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีการอภัยโทษ มากมายเลยอัลลอฮ์จะปลดปล่อยบ่วงบาปทุกๆคืนไม่ว่าจะหะดีษอื่นๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพระองค์จะลบล้างบาปให้ทั้งหมดแต่ถ้าว่าคนคนเนี้ยที่จิบรีลมาบอกเนี่ย เขาอยู่ในรอมฎอนแต่ถ้าว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้รับการอภัยโทษ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ฟะ ดะคอรันนารและก็เป็นสาเหตุในการที่เขาเนี่ยได้อยู่ในนรก ฟะอับอะดะฮุลลอฮ์ จิบรีลก็เลยบอกว่าขอ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เขาเนี่ยออกห่างจากพระเมตตาของพระองค์และก็สั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ากุลอามีนจงกล่าวว่าอามีน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าอามีน และครั้งที่สองก็บอกว่าใครก็ตามที่มีชีวิตทันพ่อและแม่ของเขาหรือว่าหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่จากสองคนนี้แต่ถ้าว่าไม่ได้ทำความดีไม่ได้ เก็บเกี่ยวความดีในขณะที่ท่านเนี่ยมีชีวิตอยู่แล้วก็ เป็นสาเหตุในการที่เขาเนี่ยได้ลงนรกก็เช่นเดียวกันจิบรีลก็ขอดุอาว่าขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเนี่ยออกห่างจากพระเมตตาของพระองค์แล้วก็สั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอามีนและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าอามีนและประเภทที่สามก็คือจิบรีลบอกว่าใครก็ตามที่ชื่อของท่านเนี่ยถูกกล่าวขึ้นแต่ถ้าว่าเขาเนี่ยไม่ได้สรรเสริญไม่ได้กล่าวว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดหรือว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เขาก็เสียชีวิตลงแล้วก็เป็นสาเหตุในการที่เขาเนี่ยได้อยู่ในนรกจิบรีลก็ขอดุอาเช่นเดียวกันว่า ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาเนี่ยออกห่างจากพระเมตตาของพระองค์เราจะเห็นได้ว่า ทั้งสามบุคคลสามคนนี้หนึ่งในนั้นก็คือคนที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเดือนรอมฎอนเลยทั้งที่เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่มีความประเสริฐอย่างมากเป็นเดือนแห่งการให้อภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ยังรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรานั้น เก็บเกี่ยวความดีในช่วงสุดท้ายและให้เรานั้นได้ขึ้นชื่อว่า อัลมุตตะกีนที่เป็นเป้าหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟฟารา الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فاتقوا الله أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله ครับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า คนที่ถือศีลอดเนี่ยเขาจะดีใจด้วยกันสองครั้งสองคราวด้วยกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าลิศซออิมฟัรฮะตานยัฟเราะฮุฮุมาเขาจะดีใจด้วยกันสองครั้งสองคราวด้วยกันครั้งแรกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเขาจะดีใจก็คืออินดะฟิตริฮีในขณะที่เขานั้นจะละศีลอดในขณะที่เรานั้นจะได้รับการอนุมัติในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเนี่ยกินดื่มได้ปกติได้อยู่ครบหน้าครอบครัว มีครอบครัวอันอบอุ่นมีอาหารที่มันอร่อยอยู่ต่อหน้าเราเราจะดีใจในช่วงนั้นแต่ถ้าว่าการดีใจในครั้งที่สองเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้เลยกับการดีใจในครั้งแรกก็คือการที่เรานั้นจะไปดีใจในครั้งที่สองก็คือการที่เรานั้นอินดะลิกอยร็อบบิฮีในขณะที่เรานั้นจะไปเจอไปพบกับพระผู้อภิบาลของเราเพราะว่าเราจะดีใจเพราะว่าเราเนี่ยได้ถือศีลอดในดุนยาแห่งนี้และจะเป็นสิ่งที่จะไปคอยช่วยเหลือกับเราในภายภาคหน้า ขอให้เรานั้นเป็นผู้ที่เก็บเกี่ยวในช่วงท้ายในเดือนรอมฎอนแห่งนี้ให้มากๆและให้เรานั้นอย่าหลงลืมในการที่จะแสวงหาคืนที่มีความประเสริฐอย่างมากที่เป็นคืนที่ คอยรุมินอันฟิชะดีกว่าพันเดือนอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียา